จับตรงนี้ลูกจับตรงนี้
<laughs> ลูกชายห้าเดือน กินนมเปรี้ยวเป็นครั้งแรก ชอบกินมาก แต่กินก็ทรมาน ดูหน้าตาก็รู้ว่าทรมานแค่ไหน <laughs> มันเปรี้ยวเหรอลูก มันเปรี้ยวเหรอ เปรี้ยวขนลุกเลยเหรอ อร่อยปะ อร่อยไหม เจ๋งปะ เอาอีกปะ เอาอีกปะ อีกคำนึงเหรอเอาไหม
เอาไหมเนี่ยเอาไหม
เอาอีกเหรอ อ่ะ เอาอีกทีอ่ะ มันเปรี้ยวปะ อ่ะ อีกคำอ่ะ มันขี้แตกนะลูก กินดิ เปรี้ยวเหรอลูก <laughs> ฝากล้องเหรอ โอ้ย โอ้ย มันเปรี้ยวพ่อ มันคืออะไรอ่ะ มันคืออีเก้นลูก มา มาหาพ่อแล้ว ใส่หน้าแม่ไว้ก่อน มาไปอยู่ใกล้ๆลูกหน่อยดิ ซีอาร์
กินไอเก้นกินแล้วแข็งแรง
วี อร่อยไหมลูก อ่าพอ กุ๊กกู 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 ไป พ่อไปส่งบ้านนู้นนะ พ่อไปขายของ โอเคเปล่า พ่อขายของเปล่า กินรถอีกแล้ว ขี้หมา